สวัสดีครับพบกับช่องเว็บ110 i พาเที่ยวนะครับเว็บ110 i พาเที่ยววันนี้จะพามาชมว่าไงคือ ชมถนน เฮ็ดสะพานข้ามเด้อครับโค้งไปโดยไม่ต้องติดไฟแดงนะครับ เนี่ยครับความปลอดภัยนะครับปลอดภัยมากๆเลยนะครับสามารถขี่ข้ามได้เลยนะครับ ถ้าเลี้ยวไปก็จะเป็นโค้งลงไปสระบุรีครับแต่ว่าถนนเส้นเดียวเป็น บ้านมันสั่งไป เว็บ110ไปไม่รู้นะครับว่าเป็นถนนเส้นไหนครับถ้า FC ท่านใด คือว่าไงก็ผู้ใดรู้จักแนะนำ เว็บ110ไปด้วยนะครับเพราะว่า พอดีนะครับดูนะครับเนี่ยครับตรงที่ว่าตรงไปนะครับกับผมว่าเป็นถนนเส้นใดนะครับ นะครับเป็นกำลังสั่งครับมีรถเจนมีอย่างนะครับ นะครับ ถือว่ามาตรฐานนะครับมาตรฐานในการสร้างนะครับบอกเลยว่าเนี่ยสุดยอดเลยนะครับว่าเวลา เป็น ความปลอดภัยนะครับเวลาข้ามถนนนะครับเวลาอย่างไรขี่รถข้ามไปเลยนะครับข้ามเนี่ยครับ สามารถข้ามไปได้เลยนะครับโดยไม่ต้องรอไฟแดงโดยไม่ต้องรอรถแล่นมานะครับเป็นถนนมิตรภาพนะครับถนนมิตรภาพ ทั้งขาไปก็จะเป็นสระบุรีนะครับมาจากโคราชนะครับ ถ้ามองไปก็จะเป็นภูเขานะครับขี่ขึ้นถ้าเทิงๆก็สีงามอยู่แล้วครับว่า สะพานมันเฮ็ดทันได้แล้วนะครับ เพราะว่าเฮ็ดทันได้แล้วนะครับสร้างทันได้แล้วครับ บอกเลยว่าสุดยอดเลยนะครับสุดยอดในการสร้างนะครับว่า ทำให้รถไม่ต้องติดไฟแดงหรือว่าไม่ต้องอะไรนะครับ ครับ เรียบร้อย10ใบคิดว่าข้างเทิงถ้าขับรถขึ้นไปได้ก็ตีงามอยู่นะครับเดี๋ยวถ้าเพิ่นสร้างเสร็จนะครับถ้าสร้างเสร็จ เรียบร้อย10ใบก็สิขี่ขึ้นในเบิ้งนะครับขึ้นไปท้ายเบิ้งเทิงเลยนะครับ ครับเนี่ยครับงามนะครับโค้งเนี่ยครับโค้งขึ้นมานะครับมันตรงไปถนนที่ว่าตรงไปกับเรียบร้อย10ใบไม่รู้นะครับว่าบอกเลยว่าผมว่าไปเส้นไหนนะครับ รู้แต่ว่าถนนมิตรภาพนะครับ <laughs> ขี่รถผ่านมาพอดีครับ ฝากเบิ่งคลิปให้จบด้วยนะครับดูคลิปให้จบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เว็บ110 i พาเที่ยวนะครับเพื่อทำคลิป ต่อไปนะครับคลิปสวยๆนะครับ พอดีขี่รถผ่านมาช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงอำเภอมวกเหล็กครับ ช่วงนี้นะครับ นี่นะครับจอดรถไว้แล้วก็ ถ่ายเลยนะครับ <laughs> ขอชื่นชมในการสั่งนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับความปลอดภัยนะครับ ในการใช้ถนนนะครับ ถ้าสร้างเสร็จแล้วก็จะรู้สึกว่าสิ ปลอดภัยนะครับนะครับ ก็เบิ่งชมบรรยากาศภูเขานะครับมองไปไกลมีภูเขานะครับเป็นภูเขานะครับ นะครับความปลอดภัยเพิ่งเอาผ้ายัง กันไว้อย่างดีนะครับ ในการสร้างนะครับ มีผ้ามีอะไรผ้าแสลมกันอย่างดีนะครับ ครับวันนี้ก็ถือว่ารถกับว่าหลายนะครับรถกับถือว่าพอดีนะครับ นะครับ โอ้คือสีงามครับถ้าขึ้นไปถึงก็สีงามครับเพราะว่าที่มองเห็นภูเขานะครับเนี่ยครับมากับเวฟ110 i คันนี้นะครับนี่นะครับเวฟ110 i คันนี้นะครับขี่มาครับ นะครับ ผมมีงองแงนะครับพาไปทัวร์นะครับ <laughs> เดินทางไปหลายจังหวัดกับเวฟ110 i คันนี้นะครับ เราก็ดูแลอย่างดีนะครับว่า ครับไปใส่มาใส่ก็คือเบิ่งมีทุกอย่างนะครับเจียงมืออะไรก็เตรียมไว้น้ำมาน้ำนะครับ ครับเนี่ยครับชม สวยๆนะขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมช่องเวฟ110 i พาเที่ยวเขามาเบิ่งเวฟ110 i พาเที่ยวนะครับ <laughs> ขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อครับที่มาเป็นกำลังใจเว็บร้อยช่องเวฟ110 i พาเที่ยวนะครับทำคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่องเวฟ110 i เด้อครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วมีก็รู้สึกก็โอ้ดีใจครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ จะได้ขอจบคลิปเลยครับสำหรับนี้นะครับสวัสดีครับ